ครับสาธุครับท่านจันทิพย์สันติโรจน์ผู้เดินมรรคในระดับชั้น
ข้าพเจ้า
อะไรเอ่ย
ทัศนะ
ชั้นอะไรนะครับ
ยถาภูตญาณทัศนะสมาธิท่านอาจารย์
ถูกต้องอนุโมทนา
ค่ะสาธุค่ะท่าน
ครับสาธุเชิญเลยครับอาการทางจิตของท่านจันทิพย์สันติโรจน์สาธุ
ค่ะกราบสาธุท่านอาจารย์ค่ะ ช่วงที่ข้าพเจ้าเคลียร์พื้นที่อยู่ข้าพเจ้าก็คูขา เข้ามาบนอาสนะค่ะท่านอาจารย์ จากนั้นข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องอะค่ะท่านอาจารย์ จนไปได้ระยะหนึ่งแล้วข้าพเจ้าได้สำรวมจิต จากนั้นข้าพเจ้ามากำหนดท่องขึ้นธรรมผู้เดินมรรคในระดับ ยถาภูตญาณทัศนะสมาธิ ตามพุทธวจนะเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์
ท่านขึ้นธรรมแล้วท่านเข้าไปอธิษฐานจิตหรือเปล่า
เข้าด้วยค่ะแต่ตอนนี้ข้าพเจ้ากำหนดท่องก่อนนะ
อ๋ออยู่ที่อาสนะก่อนใช่ไหม
ช่วงที่ขึ้นธรรม ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ้าวสาธุเชิญเลยครับ
จากนั้นข้าพเจ้ากำหนดขึ้นธรรมเสร็จแล้วข้าพเจ้าก็ต่อเนื่องด้วย กำหนดท่องขั้นตอนต่อจากนั้นค่ะท่านอาจารย์ ขั้นตอนผู้เดินมรรคในระดับยถาภูตญาณทัศนะสมาธิตามพุทธวจนะเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐิธรรม จากนั้นข้าพเจ้ายัง
สาธุ
สำรวมจิตอยู่ข้าพเจ้าก็ขึ้นธรรมหกองค์ธรรมต่อเนื่องท่านอาจารย์ค่ะ มี ก้มลงกราบพระองค์สามครั้งด้วยความศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไม่คลอนแคลนอันยิ่ง ข้าพเจ้า ขึ้นธรรมหกองค์ธรรมเสร็จแล้วช่วงนั้นข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องอีกค่ะท่านอาจารย์ จนข้าพเจ้าได้ ต่อเนื่องจนข้าพเจ้าได้สำรวมจิตอีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าก็กำหนดชื่อพระสูตรแต่ละองค์พระสูตรคือมีสัจจะสัญญาอันละเอียดแห่งพุทธองค์ กำหนดชื่อพระสูตรอนุปุพพนิโรธสูตร กำหนดชื่อพระสูตรปัญจลสูตรกำหนดชื่อพระสูตรสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐ กำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตรที่หนึ่งกำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตรหก กำหนดชื่อพระสูตรสุญญตวรรคจุลสูญญตสูตรกำหนดชื่อสมาธิยถาภูตญาณสมาธิ ตรงนี้เสร็จแล้วข้าพเจ้าก็ เมื่อ รวมเป็น สารคตะหรือสาธปัจจัยข้าพเจ้าก็ กำหนดตั้งจิตขึ้นไปตั้งทัพในพระสูตรอานาปานสติ นั่งคูบัลลังก์ตั้งใจตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้า ทำกายะ
ตอนนี้ท่านเข้าไปตั้งทัพเนี่ย ท่านมี สัญลักษณ์ยังไงว่าท่านมีกำลังพอแล้วถึงกล้าที่จะเข้าไปตั้งทัพ
กราบสาธุค่ะท่าน ข้าพเจ้าตอนนั้นนิวรณ์ห้าหลับไม่ได้มากวนข้าพเจ้าอย่างนี้ค่ะแล้วก็สัญญาเดิมๆที่เคยขึ้นมากับข้าพเจ้าก็ไม่มีมาข้าพเจ้าก็เลยกำหนดเข้าไปตั้งทัพในสารคตะหรือศาสตร์ปัจจัยท่านอาจารย์
ดูแล้วท่านหายไปได้เพราะอะไรอ่ะทำไมถึงหายไปเมื่อก่อนเห็นยังมีอยู่เลย
ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ตั้งแต่เมื่อวานท่านอาจารย์ มาแทนข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าก็ดีขึ้นนะท่านอาจารย์กราบสาธุค่ะ
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ท่านทำเองเหรอ
ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ด้วยแล้วด้วยเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องค่ะทั้งกลางคืนและกลางวันอย่างเงี้ย
ได้รับธรรมจากท่านอาจารย์คมคายด้วยมั้งมาลงที่เราท่านเดียวได้ไง
ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์กราบสาธุ
ท่านอาจารย์คมคายก็สอนมาตลอดใช่ไหมล่ะ ก็ให้ทำท่านมา แต่ท่านลืมไปหรือเปล่า ไม่จำคำท่านอาจารย์คมคายหรือเปล่า
ท่านอาจารย์คมคายก็สอนข้าพเจ้าละเอียดมากเลยค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุ นะครับเพราะนั้นครูบาอาจารย์เวลาให้ทำอะไรต้องจำให้ดีถ้าบันทึกได้ก็บันทึกแล้วก็น้อมนำมาปฏิบัติโดยเคร่งครัด
เข้าใจ
นะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านก็จะมีคุณวิเศษอยู่แล้วก็จะมีพลญาณอยู่แล้ว นะกำลังของครูบาอาจารย์ก็สามารถเข้าไป ช่วยทุกท่านในการเดินมรรคได้อยู่แล้วนะครับขอเข้าใจนะแบบนี้นะ
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์กราบสาธุค่ะท่านอาจารย์
เชิญต่อได้ครับสาธุ
ข้าพเจ้าขึ้นไปตั้งทัพนั่ง ในสารคตะหรือศาสตร์ชาติปัจจัยผู้เดินมรรคกำหนดจิตเข้าไปตั้งทัพในพระสูตรอานาปานสตินั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้า ทำกายสังขารให้ระงับทำจิตตสังขารให้ระงับมีสติ
ระงับจริงหรือเปล่าท่าน กายสังขารระงับจิตสังขารระงับอ่ะ
ของเมื่อคืนนี้ระงับค่ะท่านอาจารย์
แล้วที่ผ่านมาไม่ระงับเนาะ
มีไม่ค่อยระงับเท่าไหร่ท่านอาจารย์
สาธุเห็นไหมก็จุดแก้ก็คือสิ่งที่ท่านได้แก้แล้วใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุเก่งมากครับเมื่อเขาระงับแล้วมีผลเป็นยังไงเชิญเลยครับ
ช่วงที่ระงับแล้วข้าพเจ้า ก็กำหนดที่เสาเขื่อนที่เสาเขื่อนเสาหลักอยู่ที่ปลายจมูกค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็มีสติรู้ลมเข้าสติรู้ลมออกอย่างนี้ท่านอาจารย์ค่ะอะไรจะเกิดขึ้นข้าพเจ้าก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะท่านอาจารย์
แล้วตกลงอะไรอ่ะที่เกิดขึ้นนะอะไร
ฌานฤาษีแล้วจะบางครั้งจิตส่งออกอย่างนี้ท่านอาจารย์ค่ะ
อ๋อแล้วท่านทำยังไง
ก็ทำด้วยเจริญอานาปานสติอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ที่ปลายจมูกอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักค่ะท่านอาจารย์
สาธุแล้วผลที่ได้เป็นยังไง
ก็ดีมากค่ะสภาวะตรงนั้นดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ดียังไงอ่ะเอามาดีมากครับ
กายสงบจิตก็สงบอะท่านอาจารย์
ชายฤาษีก็มาวิตกวิจารณ์ก็มาถล่มท่านแล้วเขาทำอะไรท่านไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ท่านอาจารย์สงบไปนี่เดี๋ยวท่านอาจารย์
ถ้ากายสงบเอาใช่ไหมจิตสงบวจีเขาก็ต้องสงบไปด้วย ถูกไหมล่ะ เพราะนั้นก็แสดงว่าทุกอย่างสงบหมดใช่ไหม
ใช่เจ้า
ท่านก็
ใช่เจ้า
อยู่กับอานาปานสติ ถูกต้องไหมล่ะ
ถูกต้องเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เมื่ออยู่กับอานาปานสติผลจึงเกิดกับท่านจึงทำให้กายสงบ จิตสงบ เมื่อกายสงบจิตสงบมรรควิธีก็แข็งแรงขึ้นมาแข็งแรงขึ้นมานะครับ เป็นลำดับลำดับนี่ก็คือสิ่งที่ท่านทำถูกแล้วเดินมรรควิธีถูกต้องแล้ว รู้จักกำลังแล้วใช่ไหมกำลังของอินทรีย์ห้าพละห้าที่เขาประชุมลง
ค่ะกราบสาธุ
นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่กับอานาปานสติแล้วอินทรีย์ห้าพละห้าไม่ประชุมลงที่ไหนลง นะครับก็ประชุมลงเหมือนเดิม นะครับเข้าใจแล้วนะแบบนี้นะ
เข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์กราบ
แล้วก็อยู่จนหมดเวลาเลยเหรอครับ
อยู่จนหมดแล้วข้าพเจ้าก็อยู่ เหมือนข้าพเจ้ากดทิ้งไปนาฬิกาข้าพเจ้าก็เดินไปประมาณ15 นาทีได้ค่ะเลย 15
อ๋อสาธุเก่งมากนะครับก็เดินต่อไปทำต่อไปก็ถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรจะเกิดขึ้นณขณะจิตนั้น นะครับก็คอย เดินต่อไปแล้วก็ฟังท่านอาจารย์คมคายนะครับเดี๋ยวท่านอาจารย์คมคายก็จะให้ทำต่อเนื่อง นะโอเคแล้วนะแบบนี้นะ
กราบสาธุค่ะ กราบสาธุค่ะท่านอาจารย์
ถือมีคำถามไหม
ข้าพเจ้าไม่มีคำถามแล้วค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วค่ะท่าน
สาธุเก่งมากแล้วก็ดับภาษาให้หมดนะครับอย่าดีใจ นะครับเดี๋ยวไม่ได้ดับภาษาแล้วยุ่งเลย นะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยู่กับอานาปานสติท่านก็ใช้อานาปานสติ ถ้าท่านใดอยู่กับมรรควิธีหนึ่งของธรรมก็ใช้มรรควิธีหนึ่งของธรรมเพราะนั้นถ้าท่านใดอยู่ในมรรควิธีสี่ของธรรมก็ใช้มรรควิธีสี่ของธรรมในคำพูดของเราท่านต้องรู้ว่าท่านอยู่ตรงไหน นะไม่ใช่เราพูดอย่างท่านไปจับคำพูดอีกอย่างนึงเสร็จเลยนะไม่ได้ นะพอเข้าใจแล้วนะท่าน เข้าใจไหมเอ่ย
ข้าพเจ้ากราบขอโอกาสท่านอาจารย์นะคะ แต่ช่วงระหว่างวันข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมเหมือนเดิม
ก็ถูกต้องถูกต้องครูบาอาจารย์ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรให้ท่านก็ต้องทำเหมือนเดิม
สาธุ
นะถ้าครูอาจารย์สั่งแล้วท่าน เปลี่ยนแล้วนะท่านจันทิพย์ท่านก็เปลี่ยน ถ้ายังไม่ได้สั่งอะไรท่านก็อยู่ของท่าน แบบปกติที่ท่านอาจารย์ให้ไว้ นะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็อยู่ไปเพราะว่าแปลงเก่ายังใช้ได้ยังไม่ต้องซื้อแปลงใหม่เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์กราบสาธุ
สาธุ ถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาต ขอเวลาท่านจันทร์ทิพย์ แสนสุโรจน์เพียงแค่นี้ก่อนนะ
ข้าพเจ้านอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะท่านอาจารย์นอบน้อมกราบสวัสดีท่านอาจารย์ค่ะนอบน้อมกราบสาธุค่ะ
สาธุครับท่านจันทร์ทิพย์ แสนสุโรจน์สาธุสวัสดีครับสาธุ
สาธุค่ะ